แคว้นเหลียงมี12หัวเมือง แต่ละ3เมืองมีผู้ว่าการหัวเมืองดูแล สถานที่ที่ถังถังเอ๋ออาศัยอยู่นั้นคือหมู่บ้านหวาซีตำบลหนิงซีเขตอำเภอฟู่เฉินในเมืองหนิงเหอ แม้แต่เมืองหนิงเหอยังประสบความยากลำบากต่อการอยู่รอดสามารถจินตนาการได้เลยว่าอีก2เมืองทางเหนือนั้นน่าสังเวชยิ่งกว่า ราชสำนักให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อภัยแล้งเช่นกันและได้กระจายเงินบรรเทาทุกข์ให้แก่หลิงเหอและเจียงเหอเป็นหลัก ยังไม่รู้ว่าอีกกี่ปีกี่เดือนจะถึงคราวของเมืองหนิงเหอ
อย่าเรียกข้าว่าหญิงชรา
บทที่ 20
ทั้งทั้งขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ในขณะนี้ที่ว่าการเขตอำเภอเฮซังหยาเหมินเจียงเหอฟู่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งอย่างรุนแรงที่สุด มีคิวยาวเหยียดที่ประตูที่ว่าการอำเภอ ชาวบ้านกำลังต่อคิวเข้าแถวรับการแจกโจ๊กที่ทำจากข้าวโพดป่นรวมทั้งได้แป้งทอดคนละชิ้น เกาชิงเจงในอำเภอของเขตเทศมณฑลเฮยซาง กำลังถูมือของเขาอย่างประหม่า และมองไปที่ชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ในห้องโถงรับแขก ไปทำสิ่งที่เจ้าต้องทำเถอะชายวัยกลางคนโบกมือด้วยท่าทางสบายๆช่วงนี้เขายุ่งมากกับการบรรเทาภัยพิบัติ ทันใดนั้นเกาฉิงเจงก็รู้สึกโล่งใจ เขาตอบตกลงอย่างรวดเร็วแล้วก้าวถอยหลังออกไปทันที เขาถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก โชคดีที่เขาไม่โลภ เงินทุกตำลึงที่ราชสำนักจัดส่งมานั้นถูกใช้ไปกับประชาชน แม้ว่าเขาไม่มีความผิด แต่เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับผู้ว่าการหัวเมืองฝ่ายเหนือซึ่งมีตำแหน่งสูงกว่าเขา เขาไม่กล้ามองตรงๆมันเป็นเรื่องยากเมื่อต้องอยู่ภายใต้หลังคาเดียวกับผู้มีตำแหน่งสูง ทำให้เขารู้สึกกดดันอย่างรุนแรง ทันทีที่เกาฉิงเจงออกไปเขาเห็นชายหลายคนสวมชุดสีเข้มเดินเข้ามาหาเขาด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึม เกาฉิงเจงรีบก้าวเดินไปข้างหน้าแล้วพูด ขอสอบถามว่าพวกเจ้าเป็นใคร ลี่กุยเฟยขอให้พวกเรามา ชายสวดชุดเข้มกล่าวตอบเบาๆเกาฉิงเจงรีบออกไปทันทีเขาตระหนักได้ถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน นางสนมลี่เป็นน้องสาวแท้ๆของผู้ว่าการเป่ยเหริน พระนางคงมีเรื่องเร่งด่วนจึงมาที่นี่ในเวลานี้เขาไม่อาจรอช้าได้ จากนั้นเกาฉิงเจงได้ยินเสียงตะโกนจากด้านใน คนดีๆหายหัวไปไหนกันหมด
ทางด้านของถังถังเอ๋อ พวกเขามีทั้งคนแก่และเด็ก ดังนั้นความเร็วของรถม้าจึงไม่วิ่งเร็วมาก แต่ก็เกือบถึงอำเภอผ่านหยีใกล้กับเขตอำเภอฟู่ชวนก่อนมืดค่ำ มันไม่เหมาะที่จะเร่งรีบเดินทางอีกต่อไป ดังนั้นเธอจึงขอให้หวังชวนจูล่วงหน้าออกไปก่อนเพื่อดูว่ามีที่พักหรือไม่ หวังชวนจูกลับมาอย่างรวดเร็วด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ป้าหลิวเราโชคดี หมู่บ้านข้างหน้าไม่มีคนอยู่เลยพวกเราสามารถไปพักผ่อนกันได้สักคืน ถังถังเอ๋อพยักหน้า หมู่บ้านนี้เล็กกว่าหมู่บ้านหวาซี บรรยากาศเงียบเชียบวังเวงคนในหมู่บ้านคงหลบหนีความอดอยากไปกันหมดแล้ว เธอเลือกบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุด หวังชวนจูผูกรถม้าและเกวียนลา หลิวเอ้อเฉียวจุดไฟทำโจ๊ก แม่เฒ่าหลิวหยิบผ้าห่มออกมาแล้วกางออก ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองเด็กๆก็เช่นกันมีหน้าที่วิ่งเล่นวนไปรอบๆด้วยความตื่นเต้น เจ้าโง่ก็เล่นหินในมือ ดูเหมือนว่าถังถังเอ๋อไม่มีอะไรทำอยู่คนเดียว เธอทำได้เพียงไปนั่งที่ธรณีประตูเหมือนเด็กน้อยแหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าจ้องมองดวงจันทร์ หลิวเอ้อเฉียวทำโจ๊กเสร็จแล้วเดินเข้ามาถามถังถังเอ๋อ ท่านแม่ต้องการให้พวกเขามากินด้วยไหม เธอพยักหน้า ไปเรียกมา ลุงหวังเต๋อฟาอาศัยอยู่กับคนของสำนักคุ้มกันที่บ้านข้างๆ เจ้าโง่ก็อยู่ที่นั่นเช่นกัน ทุกคนในสำนักคุ้มภัยเหนื่อยล้ามาทั้งวันกำลังกินอาหารแห้งและดื่มน้ำ เจ้าโง่ไม่มีอะไรจะกินนั่งมองดูพวกเขาโดยเฉพาะมองไปที่โม่เฟิงเป็นพิเศษ มือเจ้าโง่กำลังเล่นหิน แต่ดวงตาจดจ้องไปที่โม่เฟิงกำลังอ้าปากกัดแป้งทอด โม่เฟิงไม่สามารถทนต่อสายตาของเจ้าโง่ได้เขาจึงหักครึ่งหนึ่งให้ เจ้าโง่รีบเอาเข้าปากเคี้ยวจนหมด โม่เฟิงยังเห็นว่าเจ้าโง่ยังคงจ้องมองมา เขารีบหันหลังกลับและรีบกินแป้งทอดครึ่งหนึ่งที่เหลือทันที เมื่อหลิวเอ้อเฉียวเข้ามาเรียกพวกเขาเธอได้ยินเสียงเจ้าโง่ร้องโห่เสียงดัง ข้ากำลังสร้างปัญหาให้พวกท่านหลิวเอ้อเฉียวรู้สึกเขินอาย เธอไม่สามารถอยู่ได้นานจึงขอให้พวกเขารีบไปกินอาหารเย็นด้วยกัน คนของสำนักคุ้มกันภัยต่างมองหน้ากันและกัน จากนั้น ตู้คังก็ก้าวมาข้างหน้าอย่างลังเล ไม่ต้องกังวลสำนักคุ้มกันของเรามีอาหารเพียงแต่เจ้าให้น้ำเราบ้างก็พอแล้ว แม่ของข้าบอกว่าท่านทำงานหนักมาตลอดทาง หากได้ดื่มน้ำโจ๊กอุ่นๆพวกท่านก็จะมีแรงทำงานต่อในวันพรุ่งนี้ หลิวเอ้อเฉียวพูดจาไม่เก่งดังนั้นหลังจากพูดจบเธอก็ได้แต่ยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้นไม่ขยับตัวไปไหน เอาล่ะไปกันซะเพราะมันเป็นวันแรกของการทำงานไม่ควรขัดใจความต้องการของนายจ้าง ตู้คังพูดอย่างมีความสุข ข้าแก่แล้วไม่ไปหรอก ผู้เฒ่าหวังพูดขึ้นมา เอ้อเฉียวรีบบอกท่านปู่หวังไปด้วยกันเถอะ นางหลิวจัดโต๊ะเรียบร้อยแล้ว บนโต๊ะมีขวดซอสเนื้อหมู หมูตุ๋น2 จานและโจ๊กหม้อใหญ่ ในหม้อโจ๊กนั้นประกอบด้วยข้าว ลูกเดือย ผักและมีน้ำมันหมูอยู่บ้าง นางหลิวที่กำลังตักโจ๊กอยู่พูดด้วยรอยยิ้มว่า อากาศหนาวไม่ดีเลย เราควรกินอะไรร้อนๆกัน พวกเขาคิดว่าเพียงโจ๊กก็ดีอยู่แล้วแต่ทันทีที่เห็นว่ามีน้ำจิ้มเนื้อและหมูตุ๋นด้วยก็มีท่าทางที่เกรงใจ ไม่เป็นไรมากินกันทั้งหมดเธอถังถังเอ๋อนั่งลงโดยมีเจ้าตัวเล็กๆล้อมรอบเธอ แม่เฒ่าหลิวเชิญหวังเต๋อฟาและตู้คังไปที่โต๊ะวางขวดเหล้า โต๊ะไม่ใหญ่นัก จึงมีทั้งคนนั่งและคนยืนกินกันอย่างเพลิดเพลิน หลังจากกินเสร็จทุกคนก็นั่งพูดคุยกัน หวังเต๋อฟาและนางหลิวพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหลิวหวู่ หวังเต๋อฟาโกรธมากเมื่อรู้ว่าหลิวหวู่ขโมยเงินแม่เฒ่าหลิวและโยนเธอไว้บนภูเขา หากหลิวหวู่อยู่ตรงนี้เขาจะทุบตีเจ้าคนอกตัญญูคนนี้ให้ตายเพื่อสั่งสอนแทนชายชราหลิวที่ตายไปแล้ว พี่หวังข้าต้องผ่านอะไรในชีวิตมามาก ถ้าไม่ใช่เพราะผู้หญิงคนนั้น แม่เฒ่าหลิวหลั่งน้ำตา ข้าเสียใจที่ทำไมข้าถึงได้เลี้ยงลูกมาเป็นแบบนี้ ไม่เพียงข้าไม่ปล่อยให้เขาลำบากแต่ยังยอมให้เขาได้ร่ำเรียนด้วย ข้าคิดว่าเขาเก่งที่สุดแต่นึกไม่ถึงว่าเขาจะปฏิบัติต่อข้าเช่นนี้ การได้พบปะผู้คนในวัยเดียวกันและเคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านทำให้นางหลิวต้องการระบายความในใจ สิ่งที่มันอ่านเข้าไปอยู่ในท้องหมา หวังเต๋อฟาตะคอกอย่างเย็นชา ผู้คนในหมู่บ้านบอกว่าหลิววูกตัญญูแต่มันก็ไม่กลัวผู้อื่นจะรู้แล้วมีความคิดเห็นเช่นไรเลยหรือ เขาต้องการมีชื่อเสียงอย่างแน่นอนและเขาไม่ต้องการให้คนที่ทำลายชื่อเสียงของเขามีชีวิตอยู่ ถังถังเอ๋อพูดอย่างใจเย็น แม่เฒ่าหลิวหันหน้าไปทางอื่น แล้วเหลือบมองถังถังเอ๋อ สิ่งต่างๆได้ผ่านไปแล้วตอนนี้ได้โชคลาภจากอาจือข้าก็สบายใจมากขึ้นกว่าเดิม ยาจือเป็นคนดีจริงๆแม่เฒ่าเจ้าควรดีกับเธอให้มากกว่านี้หวังเต๋อฟากล่าวด้วยความพอใจในตัวถังถังเอ๋อมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เขามองดูเธอ ถังถังเอ๋อชื่นชมผู้เฒ่าหวังมาก เรียกเธอว่ายาจือซึ่งเป็นชื่อของเจ้าของร่างเดิมจริงๆยาจือซึ่งมีความหมายว่าสาวน้อย เนื่องจากเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาไม่มีผู้ใดรู้จักชื่อแท้จริงๆของเธอจึงเรียกเธอว่าสาวน้อย แต่เมื่อเธออายุมากขึ้นผู้คนก็เริ่มเรียกเธอเพียงอาจือ ถังถังเอ๋อชอบฟังเสียงของท่านปู่หวังเรียกเธอมากที่สุด แม่เฒ่าหลิวยิ้มแล้วพูดคุยกันอย่างมีความสุข หลังจากกินและดื่มไปสักพัก ตู้คังก็พวกเขากลับไปก่อนออกเดินทางในวันรุ่งขึ้น ตู้คังได้พูดคุยกับถังถังเอ๋อว่า พวกข้าต้องการเงินค่าจ้างน้อยลง เจ้าสามารถทำโจ๊กให้เราเพิ่มได้หรือไม่เราไม่ต้องการเงินค่าจ้างในส่วนที่เหลือ ถังถังเอ๋อมองไปที่การแสดงออกอย่างกระตือรือร้นของตู้คัง เธอพยักหน้า ยินยอม เมื่อคืนเธอแอบเข้าไปในพื้นที่มิติและพบว่าเมล็ดพืชผักที่เธอหว่านลงไปนั้นได้เติบโตในช่วงระยะเวลาสั้นๆดอกทานตะวันก็เช่นกันเธอลอกเมล็ดออกแล้วหว่านเมล็ดลงดิน ด้วยวิธีนี้เมื่อไปถึงเมืองหย่องเหอเธอก็จะสามารถมีเมล็ดทานตะวันเพียงพอที่จะปลูกในพื้นที่ขนาดใหญ่ ตอนเที่ยงตั้งหม้อที่ริมถนน ปรุงโจ๊กกินกับซอสเนื้อ ถังถังเอ๋อเรียกเจ้าโง่มากินเขาปฏิเสธ ต้องการจะสร้างปัญหาเหรอถังถังเอ๋อกำลังจะหมดความอดทน โม่เฟิงก็หยิบแป้งทอดออกมาเจ้าโง่มองโม่เฟิงด้วยดวงตาเปียกชื้น โม่เฟิงมอบแป้งทอดให้เจ้าโง่แล้วมอบทั้งหมดที่เขามีให้แก่ถังถังเอ๋อ เนื่องจากท่านดูแลเรื่องอาหารและข้าไม่ต้องการมันแล้ว ข้าขอมอบมันทั้งหมดให้แก่ท่าน แล้วขากลับมาจากเมืองหยงเหอเจ้าไม่ต้องกินเลยหรือเก็บมันไว้เถอะ ถังถังเอ๋อไม่รับ ไม่มีใครอยากกินนอกจากเจ้าโง่มันทั้งแข็งและแห้งมากจนเธอแทบจะสำลัก โม่เฟิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเขาครุ่นคิดสักพักแล้วเงยหน้าขึ้นมองถังถังเอ๋อ ครอบครัวของท่านขาดบ่าวรับใช้หรือเปล่า ท่านต้องการซื้อข้าไหม แล้วตู้คังที่นั่งอยู่ไม่ไกลพูดขึ้นมาว่า เสี่ยวโม่เป็นคนที่น่าเชื่อถือได้เจ้าลองพิจารณาดู ถังถังเอ๋อรับแป้งทอดมาและมองไปที่โม่เฟิง เขาเป็นชายหนุ่มที่มีใบหน้าที่ซื่อสัตย์และดูอ่อนโยนต่อครอบครัวจริงๆในชีวิตก่อนหน้านี้ของเธอเธอมีลูกน้องมากมายถูกหักหลังมาก็มาก ดังนั้นเธอจึงค่อยๆเรียนรู้ที่จะดูใบหน้าคนก่อนตัดสินใจรับมาร่วมทำงานด้วย แต่ตอนนี้เธอเป็นเพียงหญิงสาวชนบทธรรมดาที่ไม่มีอะไรทำไมเขาถึงต้องการรับใช้เธอ เจ้ามีความตั้งใจอะไร ถังถังเอ๋อถามออกไปตรงๆ โม่เฟิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบ ข้าอยากกินอาหารของท่าน ทุกคนที่อยู่ข้างๆมองไปที่โม่เฟิงพวกเขาคิดว่ามันไร้สาระเกินไป เป็นไปได้เหรอที่ถังถังเอ๋อจะซื้อคนที่พูดเช่นนั้น แต่ข้อเท็จจริงพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเช่นนั้นถังถังเอ๋อพยักหน้า เจ้าต้องลงนามในใบสัญญาทาส เนื่องจากข้าต้องการขายตัวข้าเองเป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าต้องลงนาม โม่เฟิงไม่คัดค้าน ถ้าเช่นนั้น ถังถังเอ๋อหยุดชั่วขณะแล้วพูดต่อ มันขึ้นอยู่กับผลงานของเจ้า ทุกคนที่นั่งอยู่ข้างๆถอนหายใจด้วยความโล่งอก ตู้คังมองไปที่ถังถังเอ๋อแล้วมองไปที่โม่เฟิงแล้วเขารู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องพูดอะไรอีกต่อไป เขาจึงพูดคุยปรึกษาเกี่ยวกับการวางแผนในการเดินทาง เส้นทางที่จะต้องระมัดระวัง เส้นทางนี้ไม่กว้างขวางพอแต่ก็ใกล้เราสามารถไปถึงตัวเมืองอำเภอผ่านหยีได้ก่อนมืดและสามารถหาโรงเตี๊ยมเพื่อพักผ่อนได้ ตู้คังชี้ไปที่มุมด้านบนแผนที่แล้วชี้ไปที่มุมล่าง ตรงนี้มีถนนอีกเส้นเทียบเท่ากับถนนหลวงแต่เดินได้เพียงครึ่งทางก็ใกล้มืดไม่มีหมู่บ้านใกล้เคียงเลย เกรงว่าจะไม่สามารถหาที่พักได้ ทั้งคิดอยู่พักหนึ่งมันควรมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ ถนนเส้นนี้ปลอดภัยหรือเปล่าทั้งถามแล้วชี้ไปที่เส้นทางหนึ่งในแผนที่ ตู้คังไม่แน่ใจ แต่จากประสบการณ์ในอดีตของเขามีโจรไม่มากนักในพื้นที่ห่างไกลแห่งนี้เขาจึงกล่าวว่า เส้นทางนี้ค่อนข้างแคบเดินทางลำบากผู้คนไม่ค่อยสัญจรไปมามากนักไม่น่าจะมีโจรหลงเหลืออยู่มันควรจะปลอดภัย ใช้เส้นทางนี้กันเถอะหลังจากทั้งตัดสินใจแล้วทั้งกลุ่มก็เริ่มเก็บข้าวของออกเดินทางต่อ
เริ่มมีต้นไม้และพุ่มไม้ให้เห็นตามสองข้างถนนและทิวทัศน์ก็ค่อนข้างดี ต้าหยาและเอ้อหยามองออกไปข้างนอกร้องว้าวด้วยความประหลาดใจ ทั้งเออหลับตาเพื่อพักผ่อนและการนอนหลับของเธอก็สงบมากเธอกำลังโปรยเมล็ดพืชและเมล็ดทานตะวันในพื้นที่เพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวาน ซานหยาขอมานั่งกับต้าหนิวด้วยเขาพูดคุยถึงอะไรบางอย่างกันแล้วใบหน้าของพวกเขาก็แดงก่ำด้วยความโกรธ ขบวนเดินทางไปได้ครึ่งทางแล้ว ทั้งเปิดม่านดูทิวทัศน์เธอสังเกตเห็นสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเงาร่างคนอยู่ในป่า จากนั้นโม่เฟิงก็หยุดรถม้า มีอะไรผิดปกติหรือ ตู้คังเดินเข้ามาก่อนและหวังชวนจูตามมาติดๆทั้งลงจากรถม้ามองไปที่ส่วนลึกของป่าทุกคนก็มองดูเช่นกัน หลังจากนั้นไม่นาน ชายที่แข็งแกร่งหลายคนก็กระโดดออกมา ทั้งมองแวบหนึ่งแล้วกลับขึ้นไปนั่งบนรถม้า โม่เฟิงเจ้าไม่ต้องการพิสูจน์ตัวเองเหรอ โม่เฟิงรู้ว่านี่คือการทดสอบที่ถังถังเอ๋อมอบให้เขา ดังนั้นเขาจึงลงจากรถมาแล้วเดินไป ชายร่างใหญ่หลายคนรู้สึกอายเล็กน้อยเมื่อเห็นฝั่งตรงข้ามมีจำนวนคนมากกว่า คนที่ก้าวมาข้างหน้านั้นเป็นชายร่างผอม กลุ่มเขามีทั้งหมด4คนพวกเขาแข็งแกร่งมาตั้งแต่เด็กและไม่เคยต้องพ่ายแพ้ใครเลย ถ้าเขาไม่มีวรยุทธ์พวกเขาอาจจะกลัว และคงจะเป็นเรื่องตลกหากพวกเขากลัวบุคคลเพียงคนเดียวที่กำลังเดินเข้ามา เจ้าไม่ดูถูกคนอื่นเกินไปหน่อยหรือ หัวหน้าโจรจ่อดาบเล่มใหญ่ในมือไปที่โม่เฟิง แล้วลูบผมที่ไม่มีอยู่จริงบนหัวด้วยมืออีกข้าง
ฮ่าฮ่าฮ่าเขาดูแย่กว่าโกเซิงจืออีก เขาโง่เหมือนโกเซิงจือเลยที่เอาหัวเข้าไปในเตาไฟ เสียงของต้าหนิวดังเป็นพิเศษ ซานหยาก็พยักหน้าอย่างจริงจังเห็นด้วยแล้วกล่าวเสริม พี่ต้าหนิวพูดถูกมันต้องเป็นแบบนี้แน่นอน สื่อหยาก็ไม่พลาดในการช่วยพยักหน้าสนับสนุน แล้วสื่อหยาพูดอย่างขี้อายว่า แต่ว่านะพี่ต้าหนิวพี่ซานหยา สื่อหยาว่าเขาโง่กว่าหรือเปล่า ลุงโกยังเหลือผมเยอะกว่าเขาอีก เขาต้องเอาเข้าไปทั้งตัวแน่ๆไฟคลอกหมดหัวเลย ทั้งระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ส่วนต้าหยาและเอ้อหยาก็หัวเราะหนักมากจนตัวงอ แม้แต่โกเซิงจือก็หัวเราะไปกับเขาด้วย พี่ใหญ่พวกเขากำลังหัวเราะเยาะพี่ ชายที่อยู่ข้างๆหัวหน้าโจรพูดทันทีแล้วขึ้นเสียงดังว่า หัวเราะทำไม พี่ต้าหนิวเขาพูดตะกุกตะกักแล้วซานหยาก็รีบเอามือปิดปากตัวเอง ต้าหนิวพยักหน้าและสอนน้องๆว่าพวกเจ้าอย่าได้เรียนรู้มัน เอ้อหนิวกลอกตา เขาแค่อยากอยู่คนเดียวเงียบๆสบายๆ ทั้งกำลังนอนอยู่บนรถม้าไม่อยากจะสนใจเล่นตลกของพวกเขาแล้วเธอยื่นหัวออกมาแล้วพูด กลับไปดูแลลูกๆไปพวกเจ้าเหมาะกับการดูแลลูกของเจ้าให้มีความสุข พี่ใหญ่นางเยาะเย้ยพี่ ชายคนนั้นพูดพร้อมยกมือที่ถือดาบชี้ไปที่ถังถังเอ๋อ จัดการมัน
จบบทที่ 20